ปักเลยลูกปักโอเค เสียบลง โอเค เสียบทีละ2 อันก็ได้ เสียบหลายๆอันก็ได้เสียบเลย สวดมนต์ได้ไหมสวดดิอิติปิโส
เสียบ
อ่ะเสียบ
เหมือนแม่เนี่ย
โอ้สวยสวยอ่ะเสียบ ดีมากดีมากๆเป็นแถว ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช
อยากไปส่งนะ
ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชนะครับเข้าไปดู